บริษัท VMC Safety Glass ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัทชั้นนำในการผลิตกระจกนิรภัยทุกประเภท อาทิ กระจกรถยนต์ กระจกรถบัส กระจกอาคาร กระจกประหยัดพลังงาน กระจกไมโครเวฟ กระจกชั้นวางตู้เย็น และกระจกกันกระสุน ขั้นตอนการผลิตกระจกแรงกระทบสูง หรือ High Impact และกระจกกันกระสุน เริ่มต้นจากห้องจัดเก็บเยื่อ PVB และห้องประกบกระจก ในห้องจัดเก็บเยื่อ PVB จะต้องมีอุณหภูมิ 23 บวกลบ 2% และความชื้นสัมผัส 23 บวกลบ 2% เพื่อเก็บรักษาคุณภาพของเยื่อ PVB ตามข้อกำหนดของผู้ผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล วิธีการผลิตกระจกแรงกระทบสูงหรือ High Impact คือนำกระจก 2 แผ่นมาวางประกบกัน โดยนำเยื่อ PVB มาคั่นกลาง แล้วนำไปเข้าเครื่องรีด เพื่อไล่อากาศที่อยู่ตรงกลางระหว่างกระจกออกให้หมด จนไม่เหลืออากาศภายในบริเวณกระจก 2 แผ่นที่ประกบกัน เสร็จแล้วจึงนำเข้าเตาอัดออโตเคลฟ วิธีผลิตกระจกนิรภัยกันกระสุน นำกระจกแผ่นที่ 1 มาผ่านกระบวนการล้างเรียบร้อยแล้ว โดยนำเยื่อ PVB มาวางไว้ด้านบน แล้วนำกระจกแผ่นที่ 2 มาวางทับอีกชั้น นำเยื่อ PVB มาวางทับบนกระจกแผ่น 2 อีกชั้น และตามด้วยกระจกแผ่นที่ 3 วางประกบเยื่อ PVB อีกชั้น ขั้นตอนต่อไป นำกระจกเข้าเครื่องไล่อากาศออกให้หมด ตรวจสอบจนแน่ใจว่า ไม่มีอากาศอยู่ในระหว่างชั้นที่ซ้อนทับกันของกระจก จากนั้นนำกระจกเข้าเตาอัดออโตเคลฟ โดยใช้ความร้อน 140 องศาเซลเซียส และใช้แรงอัด 12 บาร์ทำให้กระจกถูกผนึกเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรองรับแรงกระแทกจากกระสุนปืน และลูกกระสุนจะไม่สามารถทะลุออกมาภายนอกกระจกได้ ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์ระทึกขวัญ ปล้น จี้ ชิงทรัพย์ ที่ขึ้นหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์รายวันเป็นคุณ และคนที่คุณรักเตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาชมภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ นี่คือภาพเหตุการณ์จริงจากกล้องวงจรปิดของร้านทองย่านสมุทรปราการ ถูกคนร้ายบุกปล้นอุกอาจเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2550 โดยคนร้ายได้กวาดทองรูปพรรณไปรวม 149 เส้น รวมน้ำหนัก 249 บาท มูลค่าประมาณ 2,813,700 บาท ถ้าคุณไม่อยากเจอภาพเหตุการณ์ระทึกขวัญแบบนี้ ลองดูภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ ภาพที่คุณกำลังชมอยู่ในขณะนี้ คือภาพเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ปล้นร้านทอง ภายหลังติดตั้งกระจกนิรภัยกันกระสุน คนร้ายแกล้งทำทีมาซื้อทองที่ร้านทองย่านสมุทรปราการ แล้วแสดงตัวปล้นอย่างอุกอาจ
เส้นสัก2 บาทดีไหมจ๊ะ
ช่วงนี้เลยค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านทอง ได้กดสัญญาณนิรภัย แล้วก็รีบวิ่งไปหลบหลังร้าน พอสัญญาณนิรภัยดังขึ้น โจรได้ใช้ปืนสั้นกราดยิงกระจกนิรภัยทางร้านจำนวน 4 นัด แต่กระสุนไม่สามารถทะลุผ่านกระจกได้ และภายหลังคนร้ายได้ใช้ค้อนทุบกระจก แต่ก็ทำอะไรกระจกนิรภัยกันกระสุนไม่ได้ และไม่สามารถกวาดทรัพย์สินไปได้เลย จากนั้นคนร้ายพยายามหนีออกจากร้าน แต่ไม่สามารถเปิดประตูหน้าร้านได้ เพราะประตูเป็นระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อกดสัญญาณนิรภัย และโจรได้กระหน่ำยิงประตูหน้าร้านอีก 2 นัด แต่ก็ทำอะไรประตูนิรภัยกันกระสุนไม่ได้ นี่คือภาพเหตุการณ์จำลองที่แสดงให้เห็นรายละเอียด และข้อมูลทางเทคนิคของกระจกนิรภัยกันกระสุน การที่กระจกถูกปืนยิงแล้วไม่แตกเพราะอะไร เพราะกระจกนิรภัยกันกระสุนทำมาจากกระจกลามิเนต ที่มีคุณสมบัติแตกแล้วไม่กระจายหรือหลุดออก ทนแรงกระแทกอย่างหนักได้ดี ลดรังสีอุลตราไวโอเลตหรือ UV ได้ถึง 99% และลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ด้วย VMC Safety Glass Thailand Safety Save Energy Save Money.